โดยกะทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อ FC ผู้เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของสาวพรบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามื้อนี้กับพี่เด้อจ้ะ
เออ บอกไอ้โต
อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าเนาะ มื้อนี้กะมีเวียกมีงานนำเฮือนญาติพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้เฮ็ดหอเผิ้งเนาะ
มันลืมไม่ได้
ทักทายสบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
เออ เออ โทรบอก
มาเฮ็ดหอเผิ้งเนาะพี่น้อง ญาติๆ เพิ่นนี่แหละ
เออ เท่านี้แหละ
นั่งลงลูก สบายดีป้าลุงนี่ลูก ไปสบายดีป้าลุงนี่ เฮ้ย โอ้โห <laughs> นั่งลง ไปนั่งลง ไว้นั่งดินน้ำน้องไง
สบายดี
เห็นบ่ ย่าพาสบายดีนะ
แม่
กลับมาทางนี้กับพี่น้อง ทางป้าเขาก็ได้ซอยซี้นเนาะ
ซี้นหมู
ซี้นหมูพี่น้องเอ้ย ซื้อนำตลาดนัดมื้อเช้านี่บ่นี่ ทางป้าเขาก็สบายดีเด้อ
สบายดี
เฮ้ยลูก เอ้ย ไม่จิก เอ้ย ไม่แก้เห็นไหม
เอาตัวนี้ก่อน
ซอยป้าซอยซี้น ลาบซี้น เฮ็ดหยังนี่หะเนาะ
เห็ดหอเผิ้ง
เห็ดหอเผิ้ง มื้อนี้ก็เพิ่นเฮ็ดหอเผิ้งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันศีลเนาะ ศีลแปด
เลข 2 เลข 3
เห็นบ่
เห็นอยู่
ให้แม่มา
เอามาแม่แกะให้มา น่าจะเอา เห็นบ่ปู่
โอ้ย เอาไปสิแล้วเนาะ โหยช่วยใส่ โหยตามผู้มันเหลือ
เอาบ่
โอ้ย เฮ้ย
สิไปหน้าบ่
พ่อไอ้ด่านี่มันสั้นจังเลย
เข้าก่อนจะไป
มันสั้นจังไม่ได้เด้
ตาน้อย
ช่วยเอาไป
เนาะ เต็มหูแบบไร เต็ม
กดตึง
ยังบ่ได้เห็น มันบ่ได้ต้นเนาะ เท่านี้ เห็ดให้
บายบายบาย
เห็ดให้เรา เออ เห็ดให้มาแล้ว
แล้ว
แม่
อึดยังต้น
ไม่ใช่ค่ะ เออ ลงฟังอีก เห็ดให้เขา เห็ดเราก่อน
เอาจังอันแม่มาถือ
เอาอันเดียวอีกแล้ว เห็ดให้เรานี่
ไอ้ต้า ไอ้ต้า
พอปู่กับย่า
ไอ้ต้า ไอ้ต้าไม่ใช่ไอ้ต้า
ไอ้โต้บ่ใช่นั่นน่ะ
ไม่ใช่อันนั้นนะเขา
แม่
อันนั้นนะฝ่ายที่นี่นะ
ใช่มึงลูกมึง
โต้ใช่
เนี่ย
ลูกชาย
เนาะ
มาปังโป่ง
ถ้าจ่ออยู่ลูกจ้ะ แม่เฮ็ดนี่ให้ป้าเด้อนี่เด้อเบิ่ง
เด้อน้ำเด้อใช้แก้วนะ เอาแก้วมันนี่ ชีจ้ะ อาจจะน้ำบ่มีแก้วบ่ได้แก้วนะไปจับเอาเด้อเด้อเด้อ
มาเฮ็ดไว้แล้วต้นละ10
เออน่ะยัง
ยังอยู่บ่
แม่
ฮะเออ
น้ำมันก็ผูกได้แล้วลำดินมันน่ะ มันใบมันบ่นั่นก็
ต้องตูดดิ
มันก้านเลยใช้ได้
มันจะเปื่อยไหม
เห็นว่าแม่เฮ็ดอย่างเงี้ย
จบกันแล้ว
มันออกแล้วไอ้ชาวคนเก่งนะใช่ไหม มาที่
มันบ่มีอันนั้น
แล้วชื่อป่าเขาตรงนี้พ่อมันเป็นมวยแล้วแม่มันเป็นมวยตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวเราก็มาเอาเลย
เอามาใส่ไปหลบหลบหลบเห็นเนี่ยมวยตา
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง เออแม่จะมีดอกหน้าสิ
แล้วก็ชิบ
เจ้าโลก
ตอนเช้าเราแต่ชิบ
มันส้มมาก
มาเรื่องนี้จะออก
ไม่ได้เอาแล้วมันส้มตรงนั้น
ไอ้หอมไม่ได้ขึ้นมาบ่เนี่ย
ตอนนี้มันส้ม
ป้าไปบอกแล้วบ่
เอามาเขียนลูกมันหนาชิพันเอา เอา หมูกับแม่นหมูกับแม่นเขียนมาใส่มันลูกมันหนา
เอาได้น้องชาวเจ้า
ฮะเด้อ
ต้นกันเจ้า
ถึงให้เช่าเฮ็ดให้แล้วให้ดีให้เช่าได้บาทนี่
คนอ่ะ
บดลูกบดหลาน ของห้อยเขาเฮ็ดเห็นใช่
แม่ถึงบ่ได้แบ่ง
หมอไปซื้อบุกีบคืนนี่
ปลอดภัยแล้วมัน
เอาชี
ไปซื้อมือถือโจ้ทุกคนโจ้กับแม่ถีบแล้วบ่ มันไม่ยาก
ไปหน้ากูกินข้าวก่อน
หมอยาลกเมื่อกี้ก็ยาลกควายไปควายอาปากพุ่ง
ไปแล้ว
ใจแม่นดีไร
เอามา
พอมาหอมก็ไปอยู่ห้อง
โอ้มา
มันยังเด้
ผมไปปากจุ่ม
พอหอมก็ไปอยู่ แก้วอยู่กกลัก บัดสิไปหาผูก มันบ่ไป เฮาบัดไปลอกตอกแจ๊ก พอหอมก็งัวไปเนาะ มันนั่นเด้ คันมันบ่อิ่มมันก็อ้าปากโป่ง หัวอันบุ่มบุ่มอยู่เด้ ก็สิไปนี่ คันมีเดินมีหยังกว้าง พอบ่หอมไปเพียวก็ได้อยู่เด้ ย้ายก็ย้ายไปหน้าร้อนหั่น
มันคีบได้บ่ มันคีบ
ไปซื้อซี้นหมูตลาดบ่ เอาแล้วมันตู้มัน
เดี๋ยวสิไปเอาแล้ว
เออ
มานั่นไง หาเลยไม้เนี่ยมัน
เออ เฮ็ดกินเบิ่งข้าวได้ถ้าทวงกัน
แม่ไม้มาเสียบบ่ถึงเลย แม่ไม้ไปจังน้อยจังน้อยนะ
คนบ่เก่งสบาย มาแล้ว มาแล้ว ไล่อยู่ได้มีดนี่นะ มันก็ขับเลย
มาแด่ไม้เนาะ มาแด่ไม้เนี่ย แด่นี่มันแล้วนี่ แด่นี่ก็สบายแล้วนี่
10 พันเด้อ เฮ็ดต้น
ผักแช่นั่นน่ะ อันใส่กระดูก ใส่แกงหวาย ผักตอนน้อยเนี่ย ผักตอนน้อยเนี่ยใส่แกง
แม่
เฮ้ย
แม่ไอ้กินนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวแม่ยัดตัวนี้ก่อน
ไม่ใช่ ดาวสีฟ้า
เอาเรื่อยแท้เฮ้ย พอแล้ว
หาเอายังน่ะ
เออ อยาก
เดี๋ยวของเด้อ เห็ดต้นมา 10 พันเด้อ
เอายัง เอายัง
หมูก็ไม่เห็นเลย
ฮะ ขนม
เห็ดน้ำมันก่อน
บอกเบิ่งแน่เขียวแม่หั่น ขนม ซำนี้แล้ว
นี่ นี่ แม่
เอ้ย ไหนน่ะ
ไก่มีอยู่ แม่ก็ว่าแยกออกแกงสบายให้เราต่างหาก ตู้นี่เราขะลำเรากินบ่ได้
เออ เอามาให้หมดเลย
มา มา เขามากินหมดเลย
เออ พอ
ไปนั่งกินข้าว
ง่าย
แต่พี่แต่น้องนี่แหละเนาะ เออ เนาะ ในเทิงแหละ แล้วอยู่พี่ก็แล้วอยู่ดีไม่แห้งแน่ แล้วพวกแล้วพวงให้ไทยไถนากะ
แม่นเลย
เออ เจ็บได้ค่ะ
เอ้ย แม่กินข้าวนำหมู่บ่ลูกไป
อยู่ดีไม่แห้งมันยืน
กินข้าวป้าไป ให้ป้าป้อนไป
เอายัง เอายังฮะ
หมู่ก็ไม่เห็นเลยเห็ดน้ำมันก่อน
ขนมบอกเบิ่งแน่เขียวแม่หั่น กินขนม ซำนี้แล้ว
นี่ นี่ แม่
เอ้ย ไหนน่ะ
ไก่มีอยู่ แม่ก็ว่าแยกออกแกงสบายให้เราต่างหาก ตู้นี่เราขะลำเรากินบ่ได้เอามาให้หมดเลย
เออมา มา เขามากินหมดเลย เออ พอ
ไปนั่งกินข้าวแม่นเลย
ง่าย แต่พี่แต่น้องนี่แหละเนาะ เออ เนาะ ในเทิงแหละ แล้วอยู่พี่ก็แล้วอยู่ดีไม่แห้งแน่ แล้วพวกแล้วพวงให้ไถไถนากะเออ เจ็บได้ค่ะอยู่ดีไม่แห้งมันยืน
เอ้ย แม่กินข้าวนำหมู่บ่ลูกไปกินข้าวป้าไป ให้ป้าป้อนไป
น่ากินปิ้งเมียอยู่ น่ากินมันปิ้ง อ่ะ เข้ามา
มาแม่นะ
ตู้ ยังตู้ยังเจ้าเฮา
ไม่ป้อนสิปิ้งมาแม่
เราอยู่พี่อยู่นี่มีแห้งแน่นะ กว้างนะกว้างนะตู้เรื่องวัวกับมันแพ้แน่ ปีละลูกแน่เนาะ
พูดไปเลยพ่อพัน ว่าสิมาเตรียมแนว สิไปเลี้ยงวัวนี่
แม่ข้าวนะ
กินแล้ว กินแล้ว
แกงวายอยู่
กินแล้ว
ยังบ่ได้แกงหรอก คือต้ม
มาแต่ขนาดนั้นก็กินได้ กินปลานี่นะ
กินมุดบ่กิน
บ่แล้ว ไผ่มายิบอยู่แล้ว
ผมบ่ให้ใช้ถุงยางว่ะ
เห็น
เนาะ
ผู้ให้เราตู้เจ้าน่ะ มุกมิดน่ะ เจ้าให้ค่อยเฮ็ดน่ะ
กำลังเลย
ป้อนข้าว ป้อนข้าว โตต้าไว้มาให้ป้าป้อนข้าวแล้วลูก
มันแปะเจ้าค่อยเฮ็ดน่ะ ให้รถ
ว่าสิลงไปเลี้ยงงัวแล้ว คนดีคนไปพ่อ
ใช่มุก
ใช่นะ เงินเพิ่น
เฮาเฮ็ดแต่บ้านก็เฮาเฮ็ดเฮาพวกหา
ได้แล้ว อันนี้ค่ะ ป้า อันนี้กับ อันนี้ ป้า อันนี้บ่เงินห้อยนะ
มันมีถุงยางยังมาใส่ด้วยเนาะ
เออ ใส่ถุงยางดิ
เต็มหมกบ่
มีอยู่เข็มนะ ใช้ละ
เล่นบ้าง
นี่แม่นบ่ แต่มกบ่
บ่แล้ว เฮ็ดได้ไหมวะ
เอายัดใจยัน
ยังไม่ได้ให้เพิ่นให้รถ
เพิ่นให้เพิ่นเจ้าผมมีหาเพิ่นเนาะ
มันก็เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
ขนมกันฮะ เป็นธงลูกอม
โอ้ยเป็นที่
ได้เอาได้ ขายที่เพิ่นได้เองเพิ่น
นะ เออ เข็มดวงไงที่คักอยู่ดอกอันนี้
ช่วยช่วยกัน
ไม่ดองเอ้ย
ถ่ายมาแล้วจ้ะ
เจ้าคุณมากินข้าวจ้ะ
กินแล้ว กินแล้ว
เจ้าเขา
กินแล้ว แล้วบ้องอันเตรียมสิไปเลี้ยงงัว
บ่
แบบเราเขาผูกไว้สวนแม่ได้
เอาของที่เพื่อนให้ได้ป่ะ
เอามันยันมันชน ยันงัวชน มันบ่เห็นเบิ่งบ่ได้ มันเข้ามาหัน ถามกูมาเก่าเนาะ
ไปแม่ต้าไปกินข้าวแล้วลูก
เร็ว
ป้าป้อนไป
โทรบอกบางหน่อยเนี่ย ให้มันเอาเปลืองไว้
แล้วคืนนี้น้องเพิ่นโทรมาถามอยู่ บ่เจ็บตัว
ฉันน่ะเห็นยังไปอยู่บนยาบ่เนาะ มาอยู่บนยาบ่เช้า
ไม่ได้บัดตอนที่แจ้งเช้านี่
เจ้าสิเมือหาผัก เจ้าสิเข้าเมือหาได้ไหม แต่เจ้าเมื่อกินหน้าเขา เมื่อเอาก็เมื่อแล้วเจ้าสิไปได้บ่หมู่มา
ถุงยางสีใหญ่ก็บ่มีบ่ ใหญ่นี่ ถุงมัน 3 โล
ไปกินโตมาเจ๊กัน ให้เว้าลูกก็บ่เว้า บอกบ่เว้า เจ็บเว้าโลด
เจ็บแฮงสามคนนี่บ่
ตุ๊กแก้วมา ตุ๊กแก้ว
บอกอย่าถ่ายเขากินข้าวก่อน
บอกให้นะ ท่านบอก
บอกแก้ว เจ็บขาเลย
ตุ๊กแก้ว
ถุงยางขาวนะ
ถุงยางขาวมีแต่อันน้อย
มันใหญ่ๆ อะ สีใหญ่ๆ คือ
เจ็บเรื่อยเนาะเราก็เนาะ
เจ็บไปเลยนะ ว่าค่าห้องยานี่ก็สามเทื่อนี่แหละเจ็บนะ
เนาะ
อืม
เจ็บไปเลย
เออต้นก็เฮ็ดให้แล้วมือนั่นว่ามือลำน่ะว่า
เป็นน้ำเลือดน้ำยางเท่านั้นแหละ
อืม
อัน ถ้ามันไปเป่าเนาะ
โทยังบ่ได้ไปเป่า
มันไม่คืนไม่ว่า
อืม
ไปใหม่คือของแม่
เนาะ
ทำไมชาวบ้านไปเป่านั้นไปมือหนึงยังไปมือไปสองแบบนี้ไปสามคนไข้แบบนี้
เบิ่งปีจนบ่นั่นมันยังพาเราไปเป่าเราแน่เนี่ย
ไปมือตะบิดไข่นิดนึงแล้วก็ไปอีกมือสองไข่อีกแบบ อันแม่ชาวบ้านเนี้ย
เป่าแล้วโปแก้วอะไรเจ็บขาเนี่ยยังโทรบ่ได้พาไปเป่า
มันสีหน้าเพิ่น บัดนี้
อันนี้ก็
ไปมือสองไปมือสองพ่อกับแม่ยังได้ผ่าลม
เขาถ้าป้าไม่เคยป้า
พ่อกับแม่ยังได้ผ่ามังลม
เขาจะลุงบักอีกไหม
มีตัวยาวมันเนาะห้อยนั่น
ตะบิดนั่นมาสีหน้า ไปมือสองนั่น
เออ
พ่อแม่ยังได้ผ่ามังลม มาห้อง ไปได้มันดีมันเช่าหรอก นั่นพ่อผัวเราไปจำเนี่ย
ไปตัว ไปตัว บุญแต่กูก็ของเล่นจืดเลย
ชีตอนแรกยังไปแล้วบ้านนาสิ
พ่อกับแม่พ่อน่ะ
ไป
มึงน่ะ
ได้ผ่ามังลม
เดี๋ยวคนจะไปเด้อ
จอน
เพิ่นก็มาห้องมากว้างเลย
กินหม้อข้าวนี่
น้ำเลิกกินเด้อ
ลงมาแม่สิป้อนนี่
กลางคืนมันมา เลือดหยาหยาหยา
อันว่ามันเจ็บตะกี้นั่น
จะบอกสปอตที่
พีเราพีได้จังเช้ามันเจ็บ จนหายใจไม่ออกเลยมันจะมันเจ็บเลย
เอาเกลือโอบเลยเอายาเกลือเนี่ย
เอาอย่างแม่มีอยู่
ไข่มุกแน่นี่ไข่
เอาอย่างแม่ไข่มุกนะ
ไข่แล้ว
อันว่าอันนี้ก็บ่มีได้สิพัน
เออพันผมไม่เขาบอกอย่างนี้เรื่องหลังไข่ของเขาเพิ่ง
นี่น่ะ
โชว์เขาใส่แล้วได้ยุบพลอยมันน่ะ
มันได้แต่พ่ออยู่มี
เออเขาบอกมีแต่พ่อเขาบอก
ไปกินข้าวไป
เมื่อลมผัดมาบอกนะบอกอัดไม่ได้ใครอย่างนี้
ยายโรงเรียน